ปอไม่เอาติ่งฟงเหรอ
พี่เบสเสร็จละเก็บหม้อด้วยค่ะ ถ่ายในหม้อก็ได้นะ หยิบได้เลยค่ะแม่หยิบได้เลยค่ะ
ต่อหรือยังอันนี้
หวานจ้ะ
โอ้โห
ขอแก้วหน่อยค่ะอันนี้แก้วใช่ไหมคะ ขอยืมค่ะ เฉาก๊วยด้านนี้จ้า หมดแล้วนะจ๊ะหม้อสุดท้ายนะจ๊ะ
คือหลายแท้ ต่อแตนแตนล่าม
ที่เบิร์ดเหรอ อะไร อันเฉาก๊วยขอใส่ถุงไปฝากผู้เฒ่าได้บ่ค่ะ
เอามากี่ถุงแล้วมั้ง
หนูอยากให้แม่ แล้วกินแล้วว่าเราเย็นท้องดี
โอ้โหฉันชอบมากเลยอ่ะ
เอียงตัวเดินไป
ถุงมันใหญ่ไงเธอฉันชอบ
นี่อย่างมื้อนอนเลย
บริการเต็มที่นะครับ
ป้าใจให้ปานนั่นบอกพ่อแล้ว
อ้าวอะไรนี่ทำไมเด็กเต็มถุงนะบอกก่อน
อ๋อนี่นะจ้า มี เห็นหนูก็จะตกใจ
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
ก็เธอเอาถุงใหญ่มาให้ฉัน
บรรยากาศ
แม่คะ ใหญ่กว่านี้มีไหมคะ
โอ้ยคนที่ชอบ
ขอบคุณ
อะไรใหญ่ๆต้องซื้อหวยก่อนแล้วมั้ง
พอดีแหละผู้เฒ่าอยู่เงินลูกก็จะได้กินอิ่ม
เดี๋ยวดูกับตังค่อยก่อนพอหรือเปล่า
หม่อมตักจวงตกใจ คนรับตกใจ
บอหนูเนี่ยไปห้องมันตันห้องไว้
ค่อยมีอยู่400เอาค่อยซื้อหวยหน่อยดีกว่าโอ้ย
จ้าแม่ค่ะ
ราคาต้องมีโชคแน่เลย
แจกอย่างนี้ไม่ได้เลยหญิงเลย แม่ลูกกินมันมาเอาแล้วมันคือเย็นท้องแม่แล้วเสียของก็กินเช้ากว่าลูกก็เลยว่าอุ้ยแม่เป็นทาน
ตัดโชว์
เดี๋ยวหนูสิขอเพิ่นมาให้กินอีกก็เลยว่า
หลังตรงก็ได้
ชอบใจ พระอาจารย์ลงช่องไหนครับ
ผู้เพิ่นให้ถุงมาแล้วก็โตจะ
สายบุญ
สายบุญสายบุญ
โตเพิ่นพร้อมเด้อให้ถุงลูก
เอามาเถอะเอามาเถอะ
YouTube
ฮะ
YouTube สายบุญร้อยซาว
ยูทูบสายบุญผมอ๋อผมว่า มันก็ตามหากันอยู่ว่าพระอาจารย์ไปลงช่องไหน
อนุโมทนาบุญให้แม่ชี
พี่คะไลฟ์สดไปลงเพจไหนคะ
สายบุญร้อยซาว
ได้
พิมพ์อีกครับร้อยซาว
โตใหญ่เลย
เกี่ยวกับ
100 ซาว
ภาษาไทยครับ
ยังไง หนึ่งนี้เหรอ
ร้อยซาว
100 ซาว นี่เหรอ
รู้เหมือนกันเนี่ยนั่งอยู่ตรงนานก่อน
แม่น
นี่มั้ย อันไหนแม่
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
ต้องแข่งกัน ต้องแข่งกัน
33เบิ้ล
วันนี้เป็นคิวของ จังหวัดนครพนมนะครับ พระสังฆาธิการ6จังหวัด
ได้พี่จ๊ะ ใช้เปิด
เอาถุงมาใส่เอาใช่ไหม
แก้วไปแล้วแก้ว
แก้วแพง <laughs> ถุงไม่แพงเหรอ
ถุงไม่แพงค่ะ
<laughs> ถุงไม่แพง
แก้วมันแพง ขอเอาลูก
อันนี้ใครเนี่ย
ตักให้แม่ครัวเหรอคะ
รู้ไปหมด
ผู้หญิง
อันนี้ใครไม่กินนี่
เอาเลยครับผมเร็วจะหมดแล้วครับผมรีบๆเลยนะครับ จะรีบไปขายที่อื่นต่อครับ
ก็บ่เป็นหยังดอกมันมากคือมือ
อย่าคิดนานครับหยิบก็หยิบเลยครับผมเหมือนกันหมดครับตักหมู3ชิ้นลูกชิ้น4ลูกครับ ไม่มีใครมากกว่ากันมากกันตรงที่เส้น ถ้าอยากจะเอาแน่ๆเอากิโลมาตั้งเลยนะครับผม
โอ้ มีที่ปรุงด้วยครับ
พอแล้วเหรอ ถุงช่วยเดียวเหรอ โอเคโอเค
เป็นหยังจังบ่ซื้อถุงน้ำมันมาลูก
ดื่มน้ำเย็นๆก่อนแล้ว
เอากันยังถ่วงกันอยู่ อย่าว่า
ตอนมาเอาน้ำไปเลย
ต่อ
ว่างต่อเด้อจ่ายเลย
<laughs> นี่
แก้วมันแพง
มีแต่ตัวใหญ่
เติมน้ำก็บอก
แก้วแพง
โอ้เดี๋ยวเขารู้แล้ว เดี๋ยวเขายกไป